ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับเกม line ranger นั่นเองนะครับแน่นอนครับเดือนใหม่เดือนกันยายนเองนะครับ ก็ครบไปแล้วเอาผ่านไปแล้ว collabo เชงชอแมนนะ ชิงซอแมนเออก็ตอนนี้เป็นของตัวปกติ อ่า ก็เป็นของมีท่าแสงมาด้วยนั่นเอง นี่ครับท่าแสงตัวใหม่บราวหัวไชเท้านะแต่ผมจะสุ่มไปก็ดูอีกทีนะ เพราะว่าคือถ้าท่าแสงตัวพลังผมไม่ต้องการขนาดนั้นนะ คือถ้าเป็นธาตุมืดธาตุแสงพวกนี้ผมขอเป็นตัวแบบ damage ดีกว่า ก็แน่นอนครับท่านผู้ชมเวลาตามคลิปเลยนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มเกียร์ผมมีเพชรอยู่หนึ่งพัน ruby นั่นเองนะครับ คือแบบหนึ่งพันเนี้ยมันจะให้ไหมประเด็นผมกลัวว่า หนึ่งพัน มันจะไม่ให้นั่นเองนะให้เก็บเกียร์ขี้ๆมาแต่ขอแบบเจ็ดดาวอะไม่แปดดาวแล้วก็เจ็ดดาวนั่นเองนะครับเพื่อจะมาใส่ให้บาวพาวเวอร์กับเดนจินั่นเองนะครับเอาตัวดีๆสำหรับ ไอ ดี นี้เลยนั่นเองก็นะท่านผู้ชมรักสำหรับใครดูถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับก็แน่นอนครับผมเห็นแค่ยอดไลค์กับยอด sub ยอดวิวผมก็แบบดีใจนะที่มันเพิ่มมาอย่างละหนึ่ง
One hour later.
ไปครับท่านผู้ชมก็ดูกันว่ามันจะให้เจ็ดดาวหรือไม่ก็แปดดาวให้ผมไหมคือแบบเจ็ดดาวได้นะครับคือหนึ่งพันโอกาสคือได้นี่คือแทบจะไม่มีอย่างเงี้ยก็ประมาณห้าหกเจ็ดพันนะเออเรามีงบแค่นี้นี่นะครับไม่งบแค่นี้เราก็ใช้แค่นี้เว้ยเออคือผมสุ่มตู้นี้นั่นเองนะครับ อ่ะผมสุ่มนี่แหละสลับสลับกันแล้วกันอ่ะสลับกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปครับสองร้อยบีครับ ไป แล้วคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับก็ประมาณสัก ห้านาทีถึงหรือเปล่า ถึงแหละเออรถไฟฟ้า อาจจะไม่ถึงสิบนาทีนะครับเพราะว่าแป๊บเดียว หกดาว ท็อปปิกเมก ตากิตัน คาราโนแก้วโอ้ ไปแล้วครับสองร้อย ruby ครับมาครับ สลับสุ่ม ตู้กันไหม ไปไปไปตู้นี้ครับ ตู้ล่างตู้ล่าง ไปครับ ก็ช่วงนี้ก็กำลังทยอยลงคลิปนั่นเองนะครับเพราะว่า มีเกมอื่นด้วยนั่นเอง ไอ้บูมแมลง โลกแห่งการปกป้อง เฮ้ย ห้าดาวเอ้ ไปแล้วครับตอนนี้ก็เป็นสี่ร้อย ruby แล้ว นะครับอันบน คิดถูกไม่ได้ได้กูสุ่ม เกียร์เนี่ย มันจะไม่มีดวงกับเกียร์เลยนะครับ อันต่อยาวๆครับตอนนี้หายไปแล้วสี่ร้อย ruby ตอนนี้ก็เป็นอุ้ยโอ้โหเป็นแต่เป็นเจ็ดดาว เลียวนาดกูควรดีใจไหมเนี่ยนะแต่ไม่เป็นไรครับเจ็ดดาวมาก็โอเค ขออีกอันได้ไหมอ่ะ เอ๊บ โอ้ได้เป็น อันนี้มาเดี๋ยวผมใส่ตัวพลังก็ได้นะเออใส่ให้เลนจิอีกสองรอบครับเอ้ยอันนี้สุ่มอะไรไปวะ อันบนปะ หรือสุ่มบนไปนะครับกลับไปล่างล่างล่างไป เหลือสองรอบสุดท้ายแล้ว ขอเอ้ยแต่หกดาวไม่ไม่ออกมาเลยอะจันทราคืออะไร ขอนะครับ เข็มขัด ฮาฟินิก อืม ไม่มา เหลือสุดท้ายแล้วครับ สองร้อยบี้สุดท้าย เราได้เจ็ดดาวมาอันเดียว หนึ่งพันบี้ได้เจ็ดดาวมาเดียวก็ดีอยู่ เพราะ ไอ้นี้เกียร์ไม่ค่อยจะมี แต่ว่า รับได้รับได้ เอ้ย นั่นคือคือเกียร์ซันหกดาวไม่ออกมาเลยอะเอาดีมันมีในตู้ไหมนี่ ท่านผู้ชมครับก็ผมคิดแล้วว่าจะสุ่มตัวอ่าสักห้าสิบตัวแล้วกันนะเออจะได้แบบคลิปจะได้ถึงสิบนาทีนี่เองนะครับไปเรามาเริ่มสุ่มตัวนี่ว่า คือเกียร์เราได้เจ็ดดาวมาเดี๋ยวจะเป็นเจ็ดดาวแบบ เลียวนาร์ดไอ้ทีนี้จะให้จันทามานะเว้ย มันให้อะไรมาของเลียวนาร์ดนะครับ ไม่ไม่นี่เลยอ่ะโอ้ยลัคกี้มูนนะครับ ไปครับ ห้าสิบตัวนะครับ เปิดแค่ครึ่งเดียวนะเพราะว่าผมจะเก็บไว้เดือนหน้า คือตัวนี้ผมอาจจะไม่สุ่ม เอาแสงแสงตัวนี้หรอกเพราะว่ามัน คือที่ผมยังไม่ต้องการนั่นเองนะครับ ไป คือ ไอดีหลัก เออผมจะพูดเรื่องไอดีหลักนะว่าไอดีหลัก อาจจะไม่ได้สุ่มเดือนนี้เพราะว่า คือยังไงอ่ะคือผมต้องการสุ่มเกียร์นั่นเองเพราะว่า ดูตัวแล้วเนี่ยไม่ต้องการ ไม่สายพลังนะครับไม่ได้สายแบบสาย damage พวกเอ้ยตัวแบบเสริม damage นั่นเองนะครับ ไอ้หลัก คือต้องการแบบถ้าเป็นตัวพลังก็เป็นตัวแบบธรรมดาอะไรอย่างงี้คือถ้าเป็นแสงมืดมันคงแบบยากยากที่จะปั้นตอนนี้กำลังเก็บ ruby ไปสุ่มเกียร์ คือมีอยู่สองร้อย ruby คิดดูดิไอดีหลักอ่ะ นี่กำลังเก็บอยู่นะครับก็เดือนนี้คงไม่ได้สุ่ม ไม่ได้ออกมาโชว์นั่นเองนะครับเนื้อเสาคูนี่ไอ้คือมันจะเกลือเลยว่างั้นไอ้ มาขอสักตัวได้ไหมอะคือแบบ ให้รู้มันมีนะครับ ไปครับ อีกสองรอบ ไออีกสามรอบนี่ มีอยู่หกสิบ หกสิบการนะมีสี่อันหนึ่งไม่เหลือไว้ทำไมอันหนึ่งไม่รู้นะครับ ตะบองเพชร ขอมาอีกสองรอบคือออกมาอะไรเงี้ย เผื่อดวงมันมาอะไรเงี้ย เสื้อคลุมโอ้จบแล้ว อีกรอบสุดท้ายครับ ฮึบ ฮึบ มาแสง มาแสงมา เดี๋ยวยังมีอยู่ครับอ่ายังมีซื้อตั๋วได้ อีกสามรอบ มาครับ ไป สามรอบสุดท้ายเรามาดูว่าเราจะได้ไหม บื้อโอ้โหมันให้ตัวเชี่ยนี่มา โอ้ มันให้ เซรีชาวและผู้เชี่ยวชาญ อันนี้มาแทน อะไรนี่ โอ้จบแล้วครับ มันคงไม่ออกมาให้แล้วแหละ อะไรนี่ มันมีไก่สองรอบ ความหวังบื้อ อ่า ทางโอ๊ต บี้ไหม บี้โอ้พอเลยครับอ่ะก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ครับท่านผู้ชมที่รักก็ได้เจ็ดดาวมาอันเดียวนะครับก็ตัวใหม่แต่มันเป็นธาตุไม้ตัวใหม่นะครับจะเป็นธาตุไม้เออไม่ใช่ธาตุแสง เหนื่อยว่ะเออนะครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำ คลิปต่อๆไปได้นะครับโอเคครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า